สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ กับครูสหนะชลทาน และครู Tararat Ruangdam นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยที่ 6 นะคะ เกี่ยวกับวัสดุและสสารนะคะ ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องประเภทของวัสดุนะคะ ซึ่งจะมีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัสดุนะคะนักเรียนก็คือสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะคะทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิด ซึ่งการเลือกวัสดุเพื่อนำมาทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยนะคะนักเรียนจะต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุและความเหมาะสมในการใช้งานด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการนำไปใช้ประโยชน์อยู่เสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ประเภทของวัสดุเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลากหลายชนิดนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเราอย่างเช่น ยาง ไม้ ดิน ใช่ไหมคะนักเรียน พลาสติก มีฝ้าย มีเส้นใยสังเคราะห์ มีหิน โลหะต่างๆ ยางพาราก็มีนะคะนักเรียน ซึ่งวัสดุต่างๆเนี่ยนะคะนักเรียน แต่ละชนิดจะถูกนำไปผลิตเป็นสิ่งของต่างๆ ตามความเหมาะสมและการใช้งานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประเภทของวัสดุกันอีกนะคะ วัสดุจะแบ่งแยกออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะนักเรียน 1. จะเป็นโลหะนะคะ 2. เซรามิก และ 3 ก็คือโพลิเมอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปดูตัวอย่างนะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น วัตถุที่ทำมาจากวัสดุประเภทโลหะอย่างเช่น เข็มกลัด เข็มเย็บผ้า ตะปู แล้วก็คลิปหนีบกระดาษนั่นเองนะคะ โลหะเป็นวัสดุที่ได้มาจากการนำแร่ธาตุที่มีส่วนผสมของแร่โลหะมาถลุง ซึ่งโลหะเป็นวัสดุที่แข็งแรงนะคะนักเรียน ทนทาน มันวาว และมีความเหนียวสูง เมื่อโลหะได้รับความร้อนสามารถนำมาตีให้เป็นแผ่นเรียบ หรือดึงให้เป็นเส้นได้นะคะ นอกจากนี้โลหะยังสามารถนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี วัสดุประเภทโลหะอย่างเช่น ทองแดง ทองคำ เหล็ก อลูมิเนียม สังกะสี เงิน นิกเกิล ดีบุก ตะกั่วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นตัวอย่างวัตถุที่ทำจากวัสดุประเภทเซรามิกนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น 1. โอ่งมังกร 2. เครื่องปั้นดินเผา 3. แจกัน 4. แก้วน้ำนั่นเองนะคะ เซรามิกเป็นวัสดุที่ได้มาจากการนำวัตถุดิบมาขึ้นรูปนะคะนักเรียนและผ่านความร้อนสูงเพื่อให้เกิดความแข็งแรง เซรามิกเป็นวัสดุที่มีความแข็งแต่ค่อนข้างเปราะง่ายนะคะ และแตกหักได้ง่ายเมื่อถูกแรงกระแทกหรือหล่นนะคะนักเรียน เซรามิกเป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะ แต่เซรามิกบางชนิดเป็นตัวนำความร้อนได้ดีนะคะ วัตถุดิบที่นำมาเป็นเซรามิกก็อย่างเช่น ดินเหนียว ดินขาว หินฟันม้า หินเขี้ยวหนุมาน แล้วก็ทรายนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปพอลิเมอร์นะคะ พอลิเมอร์เนี่ย มีตัวอย่างของวัสดุอย่างเช่น ยางลบ ผ้าเช็ดตัว ขวดพลาสติก เก้าอี้ไม้นะคะนักเรียน พอลิเมอร์เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ และได้จากการสังเคราะห์นะคะ พอลิเมอร์เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบานะคะนักเรียน มีความใสและย้อมสีได้หลากหลาย พอลิเมอร์ส่วนใหญ่เป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า และเป็นฉนวนความร้อนได้ดีอีกด้วยนะคะ วัสดุประเภทพอลิเมอร์ที่ได้มาจากธรรมชาติก็อย่างเช่น ยางพารา ไม้ ฝ้าย ไหม เส้นใยธรรมชาติเป็นต้นนะคะนักเรียน ที่ได้จากการสังเคราะห์ก็อย่างเช่น เส้นใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ พลาสติกนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในหัวข้อเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะนักเรียน